คาตาอยู่แล้ว ผลลัพธ์ทุกคนได้แล้ว แต่ทุกคนนะคะจะ มองแค่ว่าเหมือนปลูกถั่วงอกหรือเปล่า แค่ต้องการผลลัพธ์ผลลัพธ์วันต่อวันลิ้นจะพันไปถึงไหนเนาะ ผลลัพธ์แค่วันต่อวันหรือเปล่า วันต่อวันอะได้ผลลัพธ์ค่ะ ซื้อมาค่ะไป ซื้อมาขายไปกำไรขายปลีก แต่ ผลลัพธ์ระยะยาวมันเห็นชัด น้องลุงเริ่มธุรกิจ เข้าสู่ปีที่สาม ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ นั่งอยู่ที่บ้าน ลูกค้ากลับมา ส่งรูปมายืนยันแล้ว ไม่งั้นไม่ส่งยกลัง ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ได้ผลลัพธ์ ในเมื่อเราตัดสินใจมาเป็นหุ้นส่วนในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ละเห็นผลลัพธ์ชัดเจน เมื่อเช้า พี่พร เป็นชาวสปป.ลาว มาอยู่ที่ภาคเหนือจังหวัดน่าน แต่วันนี้เห็นผลลัพธ์ไหมคะ อัตโนมัติ อัจฉริยะ อ่านหนังสือก็ไม่ออกพูดภาษาไทยก็ยังไม่ชัด แต่สามารถเป็นนางสิบสองได้ เราเป็นเจ้าถิ่นในประเทศไทย เรียนอยู่ในห้อง เค พี ไอ ได้เรียนรู้แบบฟรีๆ เอาอะไรไปใช้บ้าง ได้ผลลัพธ์แบบไหน ปักหมุดเลยค่ะ ในเมื่อ คนอื่นเขาทำ เค พี ไอ แบบสิบสองลังได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ สั่งจิตพิชิตเงินเลยค่ะ สั่งจิตพิชิตตัวเองเลยว่า วันนี้จะสำเร็จในออนไลน์ สำเร็จแบบไหน สำเร็จเมื่อไหร่ เราสั่งจิตได้ วันนี้ไปคุยกับใคร ไปอยู่กับใคร ไปคลุกคลีกับใคร ไปเชื่อใคร ไปตามใคร ถามเรา อะไรที่ใช่จงตัดสินใจ อะไรที่ไม่ใช่ ใจเราจะบอกเลย ถ้าถ้าไม่ใช่มันค้าน เราไม่ต้องทำ แต่ถ้าทำแล้วมีความสุข เรามีความปรารถนา เราจงทำ ทำความเข้าใจให้เข้าใจนะคะ ทำความเข้าใจให้เข้าใจ ทำไมต้องเคาะหน้าจอ ทราบหรือไม่ว่าทำไมต้องเคาะหน้าจอ เคาะใจให้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครูพอลลี่หุ้นส่วนรายใหญ่ที่จันทบุรี ทำไมถึงต้องเคาะให้ เป็นการเปิดค่าการมองเห็นค่ะ หลายคนที่เข้ามาในไลฟ์สดนี้ใหม่ๆ อาจจะงงสงสัยว่าทำไมต้องเคาะหน้าจอ เคาะเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ค่ะ แพลตฟอร์ม TikTok เขาชอบเรื่องนี้ ทำไมต้องแชร์ สุภาพร ครูพอลลี่ แชร์วิดีโอนี้ แชร์ไลฟ์สดนี้ เป็นการเปิดค่าการมองเห็น เป็นการส่งต่อ เป็นการแบ่งปัน แชร์คือการแบ่งปันค่ะ ไลฟ์สดนี้จะช่วยคนให้ได้สุขภาพ ไลฟ์สดนี้จะช่วยให้คนได้ธุรกิจ ธุรกิจนี้ทำให้อะไรได้เลยคะ ได้รายได้ค่ะ เอาไปขาย ได้กำไรขายปลีกค่ะ เรียนรู้ในกลุ่มเรียนรายรับ มีวิธีการสอนให้ค่ะ คุณพร้อมจะลงมือทำหรือเปล่า ครูกระแตขึ้นมาต้นไลฟ์บอกได้เลยค่ะเจอบทเจอบท แบบนี้แบบนี้เลยค่ะมีทุนไหมไม่มีทุนไม่มีทุนเราช่วย ไม่ทำอีก สรุปมีทุนก็ไม่ทำไม่มีทุนก็ไม่ทำเพราะตัวเขาเลือกเองค่ะ เลือกที่จะไม่ทำเลือกที่จะไม่สำเร็จ ถ้าใครอยู่ในไลฟ์สดนี้เลือกที่จะไม่ทำเลือกที่จะไม่สำเร็จแนะนำไปดูไลฟ์อื่นได้นะคะเขามีไลฟ์โชว์แบบเซ็กซี่ก็มีนะ โชว์เซ็กซี่ร้องเพลงอกหักอะไรเงี้ยก็มีไปดูไลฟ์สดอย่างนั้นได้ค่ะแต่ใครมาเจอไลฟ์สดของแม่มดออนไลน์เขาให้คุณมารวยมาให้ทำธุรกิจค่ะ มันต้องขายนะคะอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ ถ้าไม่ชอบขายเลยคุณต้องชวน ชวนแล้วชวนแบบไหนคะคุณก็ต้องนำเสนอตัวเองก็ต้องขายตัวเองอยู่ดีค่ะทำไมเขาถึงตัดสินใจทำไมเขาถึงเลือกที่จะร่วมทัพร่วมทีมกับคุณ คุณกล้ามากพอไหม แล้วคุณกล้า เจอกระแส แรงๆไหมคะถ้ามีคนบอกไม่ชอบคุณ ถ้ามีคนบอกไม่คุณไม่ใช่ผู้นำ คุณกล้าจะพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นหรือว่าคุณจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณกล้า พิสูจน์ตัวเองให้ตัวเองรู้ว่าคุณไม่ใช่แบบแบบที่ใครมาว่าหรือจะพิสูจน์เพื่อให้ใคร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  อยู่ที่ตัวคุณเลือกนะคะ บางคนอ่ะพิสูจน์เพื่อให้คนคนนู้นเป็นร้อยค่ะคุณจะต้องพิสูจน์เป็นร้อยเรื่องแต่ถ้าพิสูจน์ใจตัวเองพิสูจน์ตัวตัวเองนะคะว่าคุณพร้อมที่จะ ส่งต่อให้กับผู้คนไหมคุณพร้อมที่จะทำธุรกิจใน